สวัสดีครับ ชื่อฤทธิ์นะครับ ชื่อจริงชื่อพดุงสมาจารย์ครับ ก็เป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่อง The Ex Morning เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ
ครับ
และและโซตัสเดอะซีรีส์ด้วย
และอะไรครับ
และโซตัส
เอ
ครับ
อ
ครับ
ผู้กำกับคู่บุญครับครับผม
ครับผม ครับ
ต้องแนะนำตัวไหมครับสองคนนั้นอ่ะ
เราเจอกันแล้วนี่เนาะใช่ไหม Krist Singto ครับ
Krist Singto
แต่ก็เห็นหลาย ๆ คนไม่ได้ไปซายเมื่อกี้เหมือนกัน
อ่า
เออหรือ
ก็ สิงโตครับสิงโตปรัชญาครับ
ครับ
ยังต้องแนะนำตัวอีกใช่ไหม
ครับ
อ่าหรือว่าเผื่อจะมีแบบว่าท่านอื่นที่มาเดินชมงานหนังสือ แล้วก็ผ่านไปผ่านมาเห็นเราอยู่หน้าเวทีนะครับผมวันนี้เรามาโปรโมทนะครับผมแล้วก็แนะนำนิยายนะครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
อ๋อเดินผ่านไปผ่านมาครับ
The Ex Morning นะครับผมกับผู้กำกับนักเขียนของเราแล้วก็คริสแล้วก็สิงโตนะครับก่อนอื่นเข้าเรื่องเลยดีกว่าถามคุณนักเขียนก่อนเลยนะครับผมว่าจุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้นะครับผมมันเกิดจากอะไรอยากจะให้คุณพัฒนะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับ
อันนี้ก็คืออยากเล่าก่อนว่าอันดับแรกนะคะ นิยายเรื่องนี้เป็น synopsis ตรงกลางที่ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เอ่อคิด Original Content ขึ้นมา แล้วเราก็มีการพัฒนาเนื้อเรื่องร่วมกับคุณฤทธิ์ที่เป็นผู้กำกับ ว่าเราอยากให้ตัวละครและเนื้อเรื่องหลักเป็นยังไง มันจะมีแกนเรื่องแบบเดียวกัน character แบบเดียวกัน เป็นชุดแบบนี้มา แล้วก็ให้นักเขียนนะ create ตามความถนัดแล้วก็ตามความเหมาะสม ดังนั้น inspiration ที่เราต้องทำเรื่องว่าเอ่อเพราะว่าปฐพีที่เป็นตัวเอกนะคะเขาเป็นนักข่าว เราก็เลยต้องไปทำการบ้านว่าเอ่อการเป็นนักข่าวหรือว่าการเป็นผู้ประกาศข่าวที่ดีต้องทำอย่างไร หรือว่าระบบการทำงานที่ดีที่เขาควรจะเป็นน่ะต้องเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วสามารถเอ่อมีฉากไหนบ้างที่เขาจะใช้ชีวิตแบบไหนออกมา แล้วก็สร้างความสนุกสนานให้เนื้อเรื่องด้วย แล้วก็ดูไม่เป็นการทำงานที่หนักเกินไปอ่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งที่เราจะได้คุยคุยกันก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่โตขึ้นมาแล้วไม่ใช่เด็กมหาลัย อยากให้มี part ของการทำงานที่อ่าสะท้อนวุฒิภาวะ หรือว่าชีวิตการทำงานจริงเข้ามาด้วย แต่เราก็ไม่อยากให้มันเป็นนิยาย love comedy สนุกๆด้วย เราก็เลยพยายาม
อืม
balance ตรงนี้ให้ออกมาสมดุลกันสนุกสนานได้ แล้วก็มี part อะไรให้อ่านแบบน่ารักน่ารักด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมก็คือมีแก่นมาประมาณหนึ่งแล้วก็อ่าพี่พัฒน์เนี่ยก็เหมือนแบบว่า
ใช่
เขาเรียกว่าสานต่อจินตนาการเรื่องราวต่อแล้วก็ปรับให้ตัวคริสกับสิงโตเนี่ยมีความโตขึ้น
แต่ว่า ใช่ แต่ว่าตัว original plot และตัว original character อ่ะจะต้องเป็นของแกนกลางเหมือนกันที่คุณฤทธิ์จะเล่าต่อไป
อ่า
ค่ะ
ได้เลยครับผมและนี่นะคือที่มาที่ไปนะของตัวนิยายนะครับผมแต่ว่ามีนิยายแล้วนะครับแล้วก็ถูกปรับออกมานะครับผมให้มาเป็นตัวซีรีส์อันนี้ต้องถามพี่ลินแล้วครับว่าจากนิยายมาสู่ซีรีส์เนี่ยมีมีมีการเขาเพิ่มเติมหรือว่าทำให้มันสนุกขึ้นไหมหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตัวนิยาย
ครับ ก็ คือคือด้วยจุดเริ่มต้นคือมันมีทรีทเมนต์หรือว่าเป็นโครงเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอพอประชุมอ่ะในทีมเขาก็จะมีหลายคนนะคนเขียนบทก็จะเริ่มโยนกันละโยนไอเดียกันอยากได้อันนู้นอันนี้ผมว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่น่าจะเป็นจุดทางแยกระหว่างซีรีส์กับนิยายเลยอะเพราะเวลาเขาคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ อ่า
input ต่างๆนานาที่มันใส่กันเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นพวกมุกพวกแก๊กพวกอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อันนี้ต่างกันแน่นอนเรียกง่ายว่า detail คือต่าง
เพราะฉะนั้นคือมันก็ปรับตามหน้างานด้วย เพราะอย่างคริสกับสิงโตเนี่ยก็อาจจะมีการแบบลูกเล่น
ครับ
improvise อะไรบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
มีจริงครับ
เติมเข้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอ่านนิยายแล้วมาดูซีรีส์ก็อาจจะได้อรรถรสที่แตกต่างกัน
ใช่ แน่นอน
อ่า
ครับ
โอเคครับผม ต่อไปมาที่นักแสดงของเราบ้างดีกว่านะครับ คุณสองคนนะเรียกได้ว่าสนิทสนมกันมานานนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาสองคนโคจรมาจากซีรีส์ Sotus The Series นะเกือบสิบปีแล้วมาซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมเข้าซีนกันต้องปรับจูนกันเยอะไหมจ๊ะ
เอาตามตรงก็แทบไม่ได้ปรับอะไรมากมายเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราก็มีเวิร์กช็อปกันหมดแล้ว ตั้งแต่เวิร์กช็อปเราก็รู้แล้วว่าเออมันก็ยังเหมือนเดิม การการทำงานอยู่ในกองถ่ายมันค่อนข้างไวเหมือนเดิมเลยหมายถึงว่าถ้าเข้าคู่กันสองคนใช่ไหมครับ
ครับพี่คิดอะไม่ไม่ตอบเลยเหรอ
ไม่ได้ปรับอะไรฮะเน้นจูนอย่างเดียวครับ
ลักษณะการจูนเป็นแบบไหนจ๊ะ
<laughs> เป็นจูนแบบโตขึ้นมาเยอะมากเหมือนกันนะใช่ครับ
มันก็ไม่ต้อง
อันอันนี้ ยอมรับว่าเร็วจริงๆคู่นี้เวลาเขาเข้าเวลาเขาเข้าฉากเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขอแชร์ขอแชร์
โตขึ้นเขาโตขึ้น ครับผมได้เลยครับ
คือเวลาตอนทำงานเนี่ยเวลาตอนเราท่องบทแล้วเกิดมีบทอะไรผิดเนี่ยสองคนนี้เขาจะช่วยกันตลอดเลย
อืม
คือสมมติว่าเกิดแบบว่าสมมตินะพี่สิงห์พูดผิดอะไรเงี้ยพี่ซิกกับพี่คริสเขาก็จะแบบอ่ะย้อนกลับมาให้หน่อยนึงอะไรเงี้ยคือโดยที่ผู้กำกับอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยทีมงทีมงานก็อ่ะปล่อยให้เขาเดี๋ยวเขาจัดการอ่ะ
อืม
keep roll นะโอเคสามสองหนึ่งนะรับกันเองเล่นกันเองจนจบซีน
เหมือนเป็น feel automatic ไปแล้วเพราะปกติถ้าเกิดเราเราอยู่หน้าเซตอะไรเงี้ยเวลามีนักแสดงแบบว่าพูดบทผิดหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมีการพุ่มกับสั่งก่อนว่าอ้าว
ไปแล้ว
cut เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่แต่นี่คือแบบว่าเขาไม่ต้องรอให้ถึงมือพี่ฤทธิ์เขาบอกเดี๋ยวผมย้อนเอง
อ่า ไม่ต้อง ย้อนเองมาย้อนกันเองสองคน
ย้อนเองปุ๊บต่อเลยจะได้ไม่เสียเวลาในกองถ่าย
ใช่ครับ
เอออันนี้น่าสนใจ
ใช่ไม่รู้เขาไปเตรียมอะไรกันยังไงแต่คล่องนะ
เขาเก่งแล้วตอนนี้เขาไม่ใช่แค่โอ้นักแสดงเขาเป็นนักร้องเป็นพิธีกรใช่ไหมล่ะแล้วผมจะทำงานอะไรในวงการเนี้ยเขาทำทุกอย่างแล้วอะ
โอ้โห อะไรขนาดนั้น
ยังต้องเป็นพี่อาร์มอยู่ครับครับผม
อ่ะโอเคเราไม่ใช่แค่คริสกับสิงโตที่โคจรมาเจอกันในซีรีส์เรื่องนี้นะแต่เป็นผู้กำกับคนดีคนเดิมของเราด้วยนะจาก Sotus The Series ได้กลับมาโคจรร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างครับ
โอ้คิดถึงจริงคิดถึงเลยแหละเพราะว่าเรียกง่ายว่าโอ้โหมันหลังจากโซตัสจบอ่ะมันหกเจ็ดปีอะไรเงี้ยแล้วเราก็เรียกง่ายว่าเดินสวนกันทีสองทีเองมั้งในตึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ร่วมงานกันแล้วพอจังหวะที่มาร่วมงานกันก็ต้องยอมรับว่าเหมือนเห็นผู้ตอนนั้นคริสอายุเท่าไหร่สี่ยี่สิบกว่า
สิบเก้ายี่สิบครับพี่
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็
ตอนเจอพี่ฤทธิ์ใช่ครับ
โอ้พอพอเราเจอเห็นเขาโตขึ้นอันดับ
พัฒนาการใช่ไหม
อันดับแรกก็ต้องบอกเลยว่าภูมิใจเรียกได้ว่าเหมือนน้องคนหนึ่งที่เรารู้จักมาตอนนี้เขาก็ เดินไปไกลมากอะไรเงี้ย
เหมือนพี่เป็นคนทำคลอดเขามาเลยเหรอครับผม
ก็ไม่ขนาดนั้นนะก็ขนาดนั้น
อะไรประมาณนั้นฮะอะไรประมาณนั้น
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพอเจอเสร็จปุ๊บเราก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยได้กลับมาร่วมงานกันได้คุยกันอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
จริงๆจริงๆรู้สึกสบายใจมากที่ได้ทำงานกับพี่ฤทธิ์เพราะว่าเราสองคนเราเราเข้าใจไปเองว่าปฐพีกับตามตะวันเนี้ยเป็นตัวละครที่พยายามที่จะเรียนรู้จากตัวตนของ
แล้วเราสองคนนะ
Krist Singto ในชีวิตจริงเอาเอามาใส่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราสองคนก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่ประมาณนึงว่าเราอยากเล่นแบบนี้เราอยากเพิ่มบทตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราเลยสบายใจที่เราจะบอกพี่ฤทธิ์ตลอดว่า
อ่า
ผมรู้สึกว่ามันอยากอยากเพิ่มตรงนี้นิดนึงหรืออยากปรับตรงนั้นตรงนี้ตรงอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
กล้าที่จะพูดคุยเพราะเคยร่วมงานกันมาแล้ว
ใช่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 แล้ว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 ด้วยความที่พี่ฤทธิ์ใจดีมากด้วยครับ
ใช่คือ
จะมีความรับฟังเราอยู่สูงมาก
พี่ฤทธิ์คือผู้กำกับที่ใจดีมาก ใจดีกับพวกเราตั้งแต่สมัยเราเป็นนักแสดงครั้งแรก
ใช่ครับ โซตัสแล้ว อืม อืม
พี่พี่ฤทธิ์ก็ให้โอกาสเราแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวละคร เพราะว่าเราเวิร์กช็อปกับตัวละครมาค่อนข้างนานพี่ฤทธิ์จะฟังเราตลอด
ครับ ครับ
อืมอยาก
อยากทำก็ก็เลยรู้สึกสบายใจมากเออ
การจะอธิบายเขาว่าใจดีหน่อยแต่ไม่ได้ถึงว่าใจดีแบบปล่อยปละละเลยอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าสองคนเนี้ยพอเขาเป็นนักแสดงแบบมานานแล้วเขามีวินัยสูงมาก
ใช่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 
ครับ
อ่ะแล้วเวลาการทำงานใช่ป่ะเขาท่องบทมาเขาอ่านบทมาแล้วพอเขาเป็นตัวละครแล้วเขามาเสนอเนี่ยเขาไม่ได้เสนอด้วยความรู้สึกว่าฉันจะทำหรือไม่ทำด้วยความชอบอ่ะแต่มันเป็นเรื่องของเฮ้ย
ใน
ผมว่าตัวละครตัวเนี้ยทำแบบนี้ดีไหมพี่
ในความคิดของตัวละครน่าจะเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเขาอยู่กับตัวละครมันก็เลยมีความอินแล้วก็น่าจะแบบว่าคิดคิดตามในลักษณะของตัวละครได้อะไรประมาณนั้น
อ่าใช่ ใช่ จริง ใช่แล้วพอเราฟังปุ๊บเออตัวละครนี้เออมันทำแบบนี้ได้จริงเออมันน่าจะทำแบบนี้เนอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ผมว่ามันทำให้บรรยากาศในกองมันสนุกเพราะว่าคือทุกๆคนรับฟังความเห็นของกันและกันตลอดว่าเฮ้ยอยากจะเป็นยังไงปรับทิศทางตรงไหนอะไรตลอดอะไรเงี้ยครับมันทำให้เราแบบกล้าที่จะคิดกล้าที่จะแบบกล้าที่จะพูดขอพี่ฤทธิ์อะไรเงี้ยครับมันทำให้แบบในกองมันสนุกมากเวลาเรา
อืม
action กันอะไรเงี้ยครับ
ก็ในซีรีส์เรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอ่อเป็นการมีส่วนร่วมระหว่างผู้กำกับและนักแสดงมากพอสมควรเพราะว่าเราแชร์กันตลอดเวลานะครับผมอ่ะงั้นกลับมาที่คุณพัฒน์นะครับผม
ว่าเขาคุยกันได้แล้วก็รักกันได้ มันเลยทำให้ part การเขียนนะค่อนข้างสนุกสนาน คือบางคนได้อ่านแล้วเนาะบอกว่าอ่านเขาตีกันก็ขำแล้วเราเองเขียนตอนเขาตีกันเราก็ขำเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นความ rom-com ที่พันกันแล้วก็น่ารักอยู่ในนั้น คือพวกเขาไม่เคยทะเลาะรุนแรงกันจนอ่ามันก็จะมีบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันเป็นอยู่บนพื้นฐานของคนที่มีเอ่อความหวังดีต่อกันโดยลึกๆแล้วแม้ว่าปากจะพูดยังไงก็ตามมันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องเดินไปอย่างค่อนข้างสนุกสนาน จุดหนึ่งที่เราชอบมากในตอนที่เขียนตัวละครก็คือมุมมองหนึ่งของปฐพีที่พูดถึงตามตะวัน อันนี้คือเป็นภาคนิยายนะคะ ต้องขอย้ำอีกที
ครับภาคนิยายนะจ๊ะทุกคน
ภาคนิยายนะคะ ก็คือตัว character ของปฐพีตามความเอ้ยตัวขอโทษนะคะ character ของตามตะวันในความเห็นของเราอ่ะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง perfectionist แล้วก็ชอบความสมบูรณ์แบบ อยากจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากใคร ซึ่งตรงนั้นทำให้เขาค่อนข้างรู้สึกเป็นคนแบกรับปัญหา อยากจะเก็บทุกอย่างปัญหาทุกอย่างไว้เป็นนายทำได้ทุกอย่าง นายแก้ได้ทุกอย่าง นายยอมคนทุกทำให้คนทุกอย่างโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองอะไหวไม่ไหว จนถึงจุดหนึ่งที่ปัตตภีบอกเขาว่าเขาไม่ได้อยากได้ดวงตะวันที่สมบูรณ์แบบ เขาอยากได้ดวงตะวันที่เป็นของเขาคนเดียว
อืมจิกขาไหมจ๊ะทุกคน จิกขาไหมผมฟังแบบทุกคนเลย
อันนี้ภาคนิยายนะคะ
อ๋อภาคนิยาย ในวงเล็บเพราะฉะนั้นต้องอ่านนิยายด้วยแล้วมารอรอดูซีรีส์
ซื้อนะคะ ซื้อนะคะ
ของจริงนะครับ ก็คือน่าจะเป็นช่วงนี้ที่รู้สึกว่าเราเป็นคนเขียนเองเรารู้สึกว่าอินกับประโยคนี้
ใช่เพราะเรารู้สึกว่าเออมันสะท้อนความเป็นตามตะวันและสะท้อนความเป็นปัตตภีปัตตภีอ่ะเอ้ยตามตะวันมักจะมองว่าตัวเองเป็น support man ที่อยากจะดันหลังปัตตภีทุกอย่าง
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะเขาไม่รู้ตัวว่าปัตตภีอ่ะเป็นเสาหลักทางจิตใจของเขาที่ทำให้เขาฟันฝ่าทุกอย่างได้
อืม
ปัตตภีก็เลยกลับมา support ตามตะวันในจุดนั้นว่าเขาอ่ะอยากได้ตามตะวันที่เป็นของเขาจริงๆที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือเขาขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องคอยตามใคร
อืม
ตรงนี้เป็นจุดที่มันตอบโจทย์
เหมือนจริงๆแล้วอ่ะคือในความคิดไม่อยากให้ใครดันใครคืออยากจะ support กันทั้งสองฝ่าย
อยากจะไปด้วยกัน
มันก็เหมือนฟันเฟืองอ่ะใช่ไหมมันก็กลับเข้ามาสู่เรื่องเกียร์เหมือนเดิมเนาะใช่ไหมมันก็แบบว่ามันต้องแบบหมุนไปด้วยกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นนะจุดตั้งต้นของเรื่องนี้ก็เลยไม่มีใครเป็นเคเป็นเมสแบบว่าขนาดไหนสำหรับเรา
อืม ครับ
เออ
ต้องต้องปล่อยให้จินตนาการให้ผู้ชมเป็นคนจินตนาการเองนะครับอ่ะกลับมาที่พี่ฤทธิ์ครับผู้กำกับของเรานะครับผมอ่าอยากจะทราบว่าในซีรีส์นะครับผมมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกับตัวนิยายมากน้อยแค่ไหน
ในในใน part ของซีรีส์อ่ะผมชอบเวลาตอนที่ตัวละครปัตตภีกับตามตะวันอ่ะเขางัดข้อกัน
อืม
คือเขาจะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยยอมกัน
งานข้ออย่างนี้หรือว่าไงฮะ
อ่าเป็นคำเปรียบเปรยเป็นคำเปรียบเปรย
อ่า
เออ
หมายถึงว่าแบบเถียงกันอะไรอย่างงี้ครับ
เถียงกันไม่ยอมกันเขาจะเป็นตัวละครที่ถ้าคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งก็จะต้องสามารถเรียกว่ามีเหตุผลแย้งกลับมาได้ตลอด
ครับ อ่า
อย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายเขาก็จะยอมกันด้วยอ่ะบอกตรงคือด้วยความรักแหละเออต่อให้เป็นแฟนเก่ากันยังไงเขาก็จะมีเยื่อใยกันอยู่อย่างเงี้ยผมก็ชอบ part เนี้ยปากอย่างหนึ่งแต่ใจก็ยอมเป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งซึ่ง part เนี้ยผมรู้สึกว่า
เขาหมายถึงในเรื่องนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแฟนเก่าอะไรนะในเรื่องนะ
แต่
อย่ามาอือมาอ่าอะไรกันนะ
ซึ่งซึ่งสิ่งเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ว่าเป็นเสน่ห์ของของตัวละครสองตัวนี้เลย
ครับ
ครับผม
อืมก็รอดูก็อาจจะมีอะไรที่เป็นแบบว่าแก๊กหรือว่าเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากตัวนิยายก็น่าจะสร้างสีสันแล้วก็ความน่ารักให้กับผู้ชมได้นะครับผมมาที่ Krist Singto นะฮะพูดกันมาตั้งนานแล้วขายของกันมาเยอะแล้วนะยังไม่ได้พูดถึง
ครับ
character ในเรื่องนี้จริงๆเลยอยากให้แนะนำ character ของแต่ละคนหน่อย
อ่าเริ่มจากตามตะวันเลยครับผมเอ่อ character ตามตะวันเนี่ยตอนทำเวิร์กช็อปเพิ่มสิ่งหนึ่งที่โดนป้อนเข้ามาจากทีมเอ่อที่เราเวิร์กช็อปกันก็คือตามตะวันอาจจะมีความปากแข็งแล้วก็อ่าเป็นคนกวนกวนแบบกวนเลยอะครับผม
ได้ครับ ครับผมพูดได้เนาะไม่ไม่ไม่หยาบหรอกกวนตีนครับ
ใช่ ใช่ก็คือเป็นคนกวนตีนแล้วก็คือแสดงออกเหมือนจะไม่แคร์หรือว่าจะไม่จะไม่สนใจอะไรแต่จริงๆแล้วเป็นห่วงเขาทุกอย่างอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมตัวตัวตามตะวันแต่ว่า
อืม ถืออะไรครับถืออะไรจิกขาไว้ครับจิกขาไว้
อะไร ซีรีส์ฮัลโหลตามตะวันครับ ไม่แล้วก็อ่าก็อย่างอ่าที่หลักก็คือตัวตามตะวันอ่ะจะจะจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนคอย support ปฐพีอยู่ตลอดเวลาครับผมก็อ่าอย่างเรื่องที่กลับมาในเรื่องก็คือพอปฐพีมีปัญหาเนี่ยตัวตามตะวันกลับมาทำงานร่วมกับปฐพีเพื่อกู้ชื่อชื่อเสียงของปฐพีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมอันนี้ในมุมมองของคนที่แบบไม่รู้อีโหนอีเหน่เลยนะครับตามตะวันเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับคำว่าอาทิตย์หรือเปล่าตามอาทิตย์ตามตะวันอะไรเงี้ยมันเกี่ยวข้องกันไหมฮะ
อันนี้ถามพี่ฤทธิ์ฮะ
ไม่ก็ก็อยากรู้อะใช่ไหมมันดูของจองก็ปัตตภีอ้าวอันนี้คุณพีมันก็ดูมีความคล้องจองกับชีวิตจริงถูกปะ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าเอาจริงๆผมว่าในทีมอ่ะเขาเขาดีไซน์แบบนี้
เออ เขาคิดใช่ไหม
ดีไซน์ไว้
เขาคิดเขาคิดแน่อยู่แล้ว
เขาน่าจะหยอดไว้
เออ
ขนาดผมยังคิดเลยใครเขาจะไม่คิดล่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่ ตาตะวันปัตตภีใช่ไหม
เออใช
อ่า ค่รับ
อ่ะของพี่สิงห์ประมาณนี้
ครับ
ของพี่คิดครับ
เป็นเอ่อผมรู้สึกว่า character ของปฐพีมีบางอย่างที่ที่เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมมากๆก็คือ ผมทำงานกับปฐพีแล้วรู้สึกว่าปฐพีเป็นคนที่ความรักมีผลต่อจิตใจเขาสูงมาก
อืม
เรียกได้ว่าความคลั่งรักของเขาอะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาไปได้เลยอะไรเงี้ยถ้าวันใดวันหนึ่งความรักที่เขามีให้ใครสักคนหนึ่งมันถูกทำลายหรือถูกทำร้ายอะไรเงี้ยครับเขาจะกลายเป็นคนที่ไม่สามารถตอบรับความรักจากใครได้อีกเลย จะไม่ชอบแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคนละคนเหมือนแบบ ถ้ามีใครมาเอาหัวใจของปฐพีไปอะ
ครับอันนี้พูดถึงใครก็ตาม
ปฐพีจะ ใครก็ตาม
โอเค
ก็จะทำให้เขากลายเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนที่ไม่มีหัวใจไปเลยอะไรเงี้ยครับใช่ก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบ
อ่า
working กับมันอยู่สักพักหนึ่งเลยว่ามันเป็นยังไง
แล้วตอนนี้มีคนมาเอาหัวใจคุณไปหรือยังครับคำถามจากทางบ้านอุ๊ยเขาไม่ตอบเขาเน้นเป็นทางหันหน้าแทนนะครับทุกคน
ครับ
ครับประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออก็คือก็คือเราเราถ้าเกิดเรามั่นใจว่าจะยกใจให้ใครก็คืออยากจะให้เขาคนนั้นเลยถ้าเกิดไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ใช่ ซึ่งถ้าเขาคนนั้นแบบทำร้ายความรู้สึกของเรา เราจะกลายเป็นคนที่ตั้งแง่กับทุกคนบนโลกเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาเปลี่ยนไปได้เลยเพราะความรักของเขาอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
โอเคครับแล้วก็อันนี้ตามพล็อตเรื่องนะครับผมก็คือพี่สิงโตเนี่ยเป็นแฟนเก่าที่กลับมาช่วยพี่คริสปรับภาพลักษณ์จากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นนะฮะถามในมุมมองของคุณสองคนดีกว่าคิดว่าการทำงานร่วมกันกับแฟนเก่าเนี่ย มันทำได้ไหมมันยากไหมนะครับเอาในมุมมองคุณสองคน
ผมชอบคุยเรื่องพวกนี้มากเลยครับ
เอา
ทำไมครับ
คุณว่าคุณสามารถทำงานกับแฟนเก่าได้ไหมครับ
เอ้ยผมรู้สึกว่าการทำงานกับแฟนเก่าได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาได้ได้มืออาชีพ
ได้อยู่แล้วมืออาชีพ เราก็ทำงานอะนะ
อืมก็ทำงานกับแฟนเก่าไม่มีปัญหาอะไรนะ
ครับแล้วกลับไปคบกับแฟนเก่าได้ไหมครับ
ก็ต้องดูว่าเลิกกันดีแค่ไหน
อ่า
อ่า
ถ้าเลิกกันโอเคหน่อยก็อาจจะ
ถ้าเลิกกันโอเคหน่อยก็อาจจะ return ได้
return ได้ไหม return อ๋อ
อืมอืม
สิงโตตอบไปเลยดูก่อนว่ามันทำตัวยังไง
เออเออขอดูก่อนแล้วกัน
ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ มันก็ไม่เหมือนกันอะนะ
ใช่เพราะเพราะว่าสุดท้ายแล้วใจอ่ะถ้าใจตัวเองจริงๆอ่ะไม่ชอบ return
ฮะ
อืม
แต่ถ้ามันตรงจริตหรือว่ามัน
มันน่ารักไหม
มันคนนี้จริงๆอ่ะก็ก็ก็
เออ
return เถอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ครับ
แล้วพี่กิ๊กไม่ตอบเลยเหรอครับ
คำถามว่าไงนะครับพี่อาร์ม
คุณสามารถทำงานร่วมกับแฟนเก่าได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ครับ แต่ว่าอาจจะแบบไม่เพียวร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า ต้องขึ้นอยู่กับว่าการเจอเขามันสร้างความรู้สึกอะไรในใจให้เรามากน้อยแค่ไหน
อืม อ่า
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดมัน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 มีผลมากเกินไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำได้แต่ทำได้ไม่ดีมากนัก ไม่เพียวร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วถ้าแฟนเก่านะฮะตกลงปรงใจกลับมาเป็นแฟนปัจจุบันแล้วจะทำงานร่วมกันได้โอเคใช่ไหมครับ
มันจะดีขึ้นเป็นอย่างมากนะ
จริงเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
ผมในในในมุมมองผมว่าถ้าเกิดว่ากลับมารักกันแล้วเนี่ยทำงานเนี่ยน่าจะแอบยากขึ้นปะ
เหรอ
ทำไมอ่ะมันเกรงกิเลสเหรอ
เพราะมันจะมีความรู้สึกว่าเราจะเกรงใจแฟนเป็นพิเศษ
โอ้ย
ถูกป่ะแล้วก็แล้วก็แล้วก็เวลาจะทำอะไรก็จะเริ่มแบบไม่กล้าใช้แฟนอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ป่ะมันจะมีความนิดนึงอ่ะ
เวลาสิงโตพูดคำว่าแฟนมันดูนวยๆยังไงไม่รู้ไม่กล้าใช้แฟน
เออ เออไม่กล้าใช้แฟน
ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดเราเป็นแฟนกันเราทำงานด้วยกันจริงๆน่าจะน่าจะยากกว่านิดนึง
อ่า
แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก
โอเคงั้นเราไปที่ประเด็นต่อไปดีกว่า
ครับ
แล้วนะ
แค่แค่แบบว่าอาจจะยากกว่านิดนึงแต่ว่าทำได้ครับทำได้
อ๋อ
อ่า
ผมรู้สึกว่ามันทำให้แบบมีแรงจะทำงานอ่ะ เพราะว่าคนที่รักอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้
อ่
อ่
ย
าตื่น
า
เออ
เช้ามา
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งพี่กับสิงห์ไม่เคยมาสายผมจะบอกแค่นั้น
คำถาม ครับ
ครับ
พี่กับสิงห์ไม่เคยมาสายเลย
ครับ อ่ามาพร้อมกันไงครับอ่ะมันเลยนำพามาสู่คำถามต่อไปนะครับผมจาก pilot ในที่นี้น่าจะดู pilot กันมาหมดแล้วใช่ไหมครับอ่ามันจะมีประโยคนึงนะฮะที่น่าสนใจมากๆนะครับเขาพูดไปว่าถ่านไฟเก่าจุดถ่านไฟถ่านเก่ามันจุดไฟติดง่ายกว่าถ่านใหม่สำหรับคุณสองคนเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกับประโยคนี้ครับ feel ถ่านไฟเก่ามันจุดติดง่ายกว่าถ่านใหม่คิดเห็นยังไงกับประโยคนี้ครับ
อ่าขึ้นอยู่กับคุณภาพของถ่านเก่าอันนั้นด้วยนะฮะ
อ่า
ใช่ถ้าถ่านเก่าอันนั้นมันมันยังคงคุณภาพที่ดีอยู่ก็อาจจะจุดติดง่ายก็ได้ครับ
อ่า
ใช่ครับ
พี่สิงห์พี่สิงห์
ถ่านไฟเก่า อืม จริงๆต้องดูว่าปัจจัยภายนอกมีผลต่อถ่านมากแค่ไหนดีกว่า
โอ้ย
อืม บางทีมันก็อาจจะโหมขึ้นมาได้
อ่า
หรือบางที
บางทีอยู่ดีๆมันก็ spark ใช่ไหม
ใช่ แต่บางทีถ้าเกิดว่าปัจจัยภายนอกไม่ดีพอก็อาจจะมอดได้
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นในเรื่องของคุณภาพถ่านอันนี้เป็นเรื่องของปัจจัยที่อยู่รอบๆครับผม
ไม่ชอบหน้าคุณสองคนเวลาตอบเลยมันอมยิ้มตลอดแล้วผมแบบ
ทำไมอ่ะแต่ผมยิ้มปกติพี่
ผมต้องมานั่งวิเคราะห์ใบหน้าอีกทีเนี่ยคือคำตอบก็ต้องฟังส่วนหนึ่งแล้วต้องนั่งวิเคราะห์ใบหน้าอีกทีหนึ่งความ
ต้องต้องตีความต้องตีความต่อต้องตีความต่อ
อ่ะโอเคนะครับผมก็คำถามนี้การกลับมาทำงานร่วมกันในฐานะ partner คนสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทั้งสองคนรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมไหม
โตขึ้นครับผมแน่นอนก็หนึ่งในเรื่องของประสบการณ์การเป็นนักแสดง
ครับ
จากซีรีส์เรื่องแรกของเราที่เป็นนักแสดงเป็นนักแสดงครั้งแรกจนมาถึงเรื่องนี้ที่เรามีประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาค่อนข้างหลายปีพอสมควร การทำงานอย่างที่บอกไปคือเวลาเราเราทำงานด้วยกันมันค่อนข้างไปไวมากโดยเฉพาะพออยู่กับพี่ฤทธิ์คริสแล้วก็สิงโตเข้าซีนด้วยกันคือมันไวมันไวจริงๆมันค่อนข้างไวจริงๆแต่ไวแบบมีคุณภาพนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือประสบการณ์ของเราสองคน เพราะฉะนั้นเราแอบจะใส่ความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความเป็นนักแสดงของเราลงไปใน detail ของของของซีนบางซีนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันเพิ่มได้นะตรงนี้มันลดได้นะซึ่งถ้ามีปัญหาอะไรแบบนี้เราเราจะเราเราสองคนจะทักหาพี่ฤทธิ์ก่อนตลอดเลยว่าพี่ฤทธิ์เราเราเพิ่มตรงนี้ดีไหมเราลดตรงนี้ดีไหมเพื่อให้ character ของตัวละครมันออกมาแบบสมกับที่เราเวิร์กช็อปกันมากที่สุด
ผมแอบรู้สึกว่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมเพราะว่า
เรื่องเรื่องอะไรครับ
ความความความ flow ของการทำงานอะไรเงี้ยครับ
อืม
ความแบบว่าพูดคุยตกลงการการแสดงอะไรเงี้ยก็ยังก็ยังมีมวลความง่ายในในแบบที่เวลาเราอยู่ด้วยกันสองคนทุกอย่างจะเร็วทุกอย่างจะง่ายขึ้นจะเคลียร์ไวหรืออะไรแบบเนี้ยครับใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออหลายๆอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือนกับวันที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ยครับ
อืมจิกหางไว้ครับทุกคนเหมือนกับว่าที่ผ่านๆมานะมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
คำถามนี้เท่าที่ผมอ่านนะดูจะไม่ค่อยไม่ค่อยเกี่ยวกับงานวันนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าขออ่านให้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ระหว่างสภาพอากาศที่แปรปรวนกับแฟนเก่าเดาใจไม่ถูกคุณสองคนคิดว่าอันไหนรับมือยากกว่ากันครับระหว่างสภาพอากาศที่แปรปรวนกับแฟนเก่าเดาใจไม่ถูกเอออากาศมันแปรปรวนมันเปลี่ยนแปลงบ่อยอ่ะกับแฟนเก่าอ่ะเดาใจไม่ถูกอ่ะคุณคิดว่าอันไหนรับมือยากกว่ากัน
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ
ครับผม
สำหรับผมอะแฟนเก่ารับมือง่ายกว่า เพราะว่ารับมือตามสถานการณ์
อืม
ถ้ากลับมาเตาะก็ต้องดูว่าเรายังไปต่อไหม หรือถ้าเราไม่ไปต่อมันชัดเจนไงครับ
อ่า
มันอยู่ที่ตัวเรา
อืม
ในขณะที่สภาพอากาศเนี่ยเราต้องมานั่งแบบพะว้าพะวงว่ามันจะเป็นยังไงแต่ละวันแต่ละวันต่างกัน
อ่า พี่สิงห์ก็คือจะหมายความว่าคือแฟนเก่าเนี่ยเราก็ยังสามารถ control ได้พูดคุยได้รับมือไหวแต่ว่าสภาพอากาศเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้
control ได้รับตัวเองใช่ ใช่
เป็นเรื่องของฟ้าฝน
ใช่
อ่า
ตอบให้ไม่เหมือนกันไหมให้เขาตีความต่อ
ได้
ให้ตอบให้แบบให้เราตอบไม่เหมือนกัน
ได้
ผมรู้สึกว่าสสภาพอากาศเนี่ยรับมือยากกว่าครับ
ยังไงครับคุณคริส อ่า
ใช่เพราะว่าสภาพอากาศสมมุติว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ฟึดฟัดไปทั้งวัน
ครับ
ฝนตกเนี่ยครับการเดินทางก็คงขัดข้องไปเลยแต่กับเอ่อแฟนเก่า
อืม
ผมรู้สึกว่า
ชี้อะไรเมื่อกี้ชี้อะไร
เอ่อแฟนเก่าเราพูดถึงแฟนเก่าไหมนะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ยากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่าย เพราะบางครั้งแบบ
อ่า
เราอาจจะไม่ได้รู้ใจตัวเองดีมากเท่าไหร่ด้วย เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากเจอเราไม่อยากคุยไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเขาเดินผ่านก็มองอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็มีความแบบยากง่ายในในแบบของมันเหมือนกันนะ
เขามองยังไงนะ
มอง
เดินผ่านเขาเดินผ่านไง
เป็นภาพคุ้นๆนะผ่าน
เออมันมันมีความทะเลาะกับตัวเองเยอะเวลาเจอแฟนเก่าอะไรเงี้ยว่าแบบเอาไงดีวะจะคุยดีไหมวะ
อ่า อ่า
ไม่อยากคุยหรอกฉันไม่อยากคุยแต่สุดท้ายก็คือแบบพยายามเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆเขาอะไรเงี้ยครับ
อันนี้แต่เป็นคำถามเปรียบเปยเฉยๆนะครับมันไม่มีคำว่าแฟนเก่าแฟนใหม่ในชีวิตจริงนะครับมันคือคำถามเปรียบเปยเฉยถ้าหากเจอเหตุการณ์แบบนี้คิดว่าเหตุการณ์ไหนรับมือยากกว่ากันเฉย
ใช่หมายถึงในชีวิตประจำวันเออในชีวิตประจำวัน ครับยากทั้งคู่เลยครับ
ๆโอเคนะครับอ่ะมาถามผู้กำกับกับนักแสดงของเรานะครับผมอัปเดตกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยซีรีส์เนี่ยถ่ายไปถึงไหนแล้ว
เกินครึ่งแล้วครับ
ใกล้แล้ว
ครับเกินครึ่งก็คือใกล้ที่จะ
ปิดกล้องครับ
ปิดกล้องแล้วนะเพราะเราวางแผนกันว่าเราอยากปิดให้ทันก่อนสงกรานต์
อืม อุ๊ยก็อีกนิดนึงก็จะหมดแล้ว
ใช่ ใช่
ครับ
ซึ่งเดี๋ยว week นี้ก็จะเป็น week ที่ถ่ายหนักกันหน่อย
หนักมากฮะ
ใช่ถ่ายติดติดกันเลยอะไรเงี้ย
ติดติดกันเลย
ได้ก็คิดว่าน่าจะได้รับชมกันเร็วๆนี้แต่ว่าล่าสุดมีสายรายงานมาว่าคุณสองคนนะเพิ่งได้ถ่ายฉาก
ครับ
love scene กันไป
อ๋อ
เออเป็นยังไงบ้างจ๊ะ spoil สักนิดนึงอ่ะเริ่มที่ผู้กำกับก่อนดีกว่า
ผมผม
ใช่
เพราะว่าเป็นคนเห็นผ่านมอนิเตอร์และตาทิพย์ตาแบบเขาเรียกอะไรตาเนื้อ
มันเขาเรียกไงว่าย้อนไปคำถามว่าพอได้กลับมาทำงานกันอีกทีคริสบอกเหมือนเดิมผมรู้สึกว่าเปลี่ยนเพราะว่าเวลาเขาเข้าซีนเนี่ยก็ไหลลื่นแล้วพอเจอซีน love scene ลื่นกว่าเดิมอีก
มันลื่นมันลื่นเลยนะ
คือคือแบบบางทีในบทเนี่ยมันเขียนอยู่แค่บรรทัด
ลื่นพรืด
นิดเดียว
เดียวอ่ะ เขาเติมได้เลยเขาไหลลื่นแบบผมก็ไม่สั่ง cut นะผมก็นั่งดูแล้วก็นั่งยิ้มทำเหยินอยู่หลังมอไป
เหยิน
เหยินอยู่หลังมอครับ
ผู้กำกับเหยินอยู่ เออ
เขาก็ไปเรื่อยของเขาอะครับ
เออเขาไม่มีค้างไม่มีเขินอะไรกันเลยเหรอครับ
ใช่ โอ้อันนี้ไม่แน่ใจแต่เขา flow มากอันนี้อันนี้คือถือว่าเป็น
อ่า
love scene ที่ปล่อยได้เลย
เหรอมันแบบมันมันดุเดือดขนาดไหนครับผมอยากรู้
มี ก่อนที่จะดูเดือดเนี่ยบางทีบางทีเขาก็จะมาบอกว่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูก็จะมีมีเหมือนกันเดี๋ยวผมทำให้ดู
มีเสนออีก จริงไหมครับคุณคริสครับ
ก็ ก็พวกเราก็โตกันแล้วอะเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อมันเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันสนุกในการที่เราจะตกลงกันว่าเราจะทำอะไรในซีน love scene บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เราอาจจะเบื่ออะไรเดิมๆแล้วที่เราเคยทำมาก็อยากใส่อะไรให้มันแปลกใหม่เข้ามาหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยดีไซน์กันมันมาก
อ่า
เยอะมากหมายถึงว่า love scene เยอะใช่ไหม <laughs> ทำไมเยอะขนาดนั้น
พี่ชอบไหมล่ะ
แต่กลัวจะเยอะเกินไปกลัวแฟนๆเขาจะไม่ชอบไง
เออ
อ่า
อืม record หน้าจอเวอร์
แต่ว่าแต่ว่าเราสองคนก็ยังทำเหมือนเดิมก็คือ ตั้งแต่สมัยโซตัสแล้วที่
ครับ
เราจะดีไซน์ซีน love scene ต่างๆ พอสมควรก็รอบนี้เราสองคนก็ดีไซน์ love scene ของตัวเองเหมือนกันพอสมควรก็ไปดูแล้วกันครับว่าว่าว่าคริสดีไซน์ซีนไหนผมดีไซน์ซีนไหนลองดู
มันจะมีอะไรใหม่ๆที่ผมว่าทุกๆคนไม่เคยเห็นเลยในการ
อืม
love scene ของผมกับพี่สิงห์มาอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่ฤทธิ์
ใช่ใช่
มันต้องไม่มีอ่ะอันนั้นอะแทบแทบ
เรียกง่ายว่าดีไซน์กันใหม่เออ
ครับผม
นั่นแหละนั่นแหละ
เราติดตามดูนะครับ
ยังไงก็
นึกแล้วก็นึกแล้วก็กรี๊ดอยู่หลังมอนิเตอร์ไม่มีอะไร
อุ้ยจริงเหรอพี่
จริงๆหลายซีนหลายซีนต้องเรียกว่าเยอะจริง
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก
ครับผม อ่ะเราฟังอย่างนี้เราก็อยากดูเร็วๆเนาะใช่ไหมนะผมก็อยากนั่งฟันเหยินอยู่หน้าทีวีเหมือนกันดูเนาะเขา
นะ
love scene กันอะไรอย่างนี้โอเคนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทางฝั่งของตัวนิยายฝากนิยายของเราหน่อยเพราะว่าตอนนี้นะก็จำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ซื้อก็สามารถซื้อได้ที่บูธ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับฝากตัวนิยายหน่อยครับ
ก็อยากให้ทุกคนลองชิมปฐพีและตามตะวันในรูปแบบทั้งนิยายทั้งซีรีส์ต่อให้ซีรีส์คุณฤทธิ์จะ spoil มาก่อนแล้วว่าเหยินมากนิยายก็เหยินไม่แพ้กัน
เออ
เออ เพราะว่าเราเน้นซีนรักกุ๊กกิ๊กมากกว่าที่จะเป็นซีนซีเรียสเนาะเพราะฉะนั้นอ่านกันแบบสบายๆได้เลยแต่ระวังข้อมืออย่างเดียวนะคะ
ทำไมครับ
หนามาก
อ๋อมีใครอ่านจบแล้วไหม
หนามากจริงๆมีคนอ่านจบแล้วด้วย
มีใครอ่านจบแล้วไหมในที่นี้ ยังเนาะเพราะเพิ่งจะขายได้สองสามวันเนาะยังไม่หมดนะเพราะว่าหนาจริงๆนะฮะ
ค่ะ ระวังข้อมือกันอย่างเดียวเลยค่ะขอให้อ่านแล้วสนุกกันนะคะสนับสนุนกันขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้นะครับ ครับผมรับประกันความเหยินนะจากนักเขียนของเรานะครับผู้กำกับครับพี่ฤทธิ์ครับฝากซีรีส์หน่อยครับ
ครับผม ก็คือตัวซีรีส์เนี่ยจะพูดถึงเรื่องแฟนเก่าแล้วก็ผมว่ามันเป็นประเด็นที่หลายๆคนน่าจะเคยเจอหลายๆคนน่าจะเคยผ่านประสบการณ์การเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในเรื่องเนี่ยผมชอบประเด็นนี้มากในการที่เราต้องกลับมาทำงานกับคนที่เรามีปมบางอย่างในใจ
อ่า
ซึ่งในขณะที่ตัวละครเขา แก้ปมตรงนั้นอ่ะผมว่ามันจะได้สะท้อนไปกับคนดู
อืม
และก็เหมือนกับสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดเนี่ยมันก็จะแทรกอยู่ในประเด็นเหล่านั้นเลยอยากให้ไปดูนอกจากความสนุกความฟินความจิ้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการเรียนรู้ในการทำงาน แล้วก็ทำงานร่วมกับคนที่เราเคยรู้สึกดีด้วยเนี่ยครับอยากให้ตามไปดูกัน
อื ม ครับผมน่าสนใจนะครับเพราะว่าแบบบางทีจริงๆถ้าเกิดให้พี่ตอบคำถามนะทำงานกับแฟนเก่าก็ค่อนข้างยากนะเอาจริงแล้วมันค่อนข้างยากมันจะมีความแบบอึดอัดหรือมันจะมีความอะไรบางอย่าง
ครับ
something อะมันแบบมันไม่ flow อะแต่ว่าก็ต้องมาดูว่าทั้งสองคนนี้ทั้งตัวตามตะวันแล้วก็ปฐพีเนี่ยเขาจะแก้ปมเหล่านั้นความอึดอัดในใจหรือว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างแก้ปมนั้นหรือเปล่าก็ต้องติดตามในซีรีส์เรื่องนี้นะครับอ่ะตัวนักแสดงนำครับผมเชิญครับพี่ Krist Singto
ครับผมก็ฝากติดตามแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายด้วยนะครับ ก็ผมว่ามันก็มีความสนุกในแบบของมันเลย แล้วก็ในตัวซีรีส์ต้องบอกว่าผมกับพี่สิงห์อะตั้งใจกันมากๆเลยครับ อยากให้ทุกๆคนอ่ะ enjoy กับสิ่งที่ทั้งพี่ฤทธิ์แล้วก็ทีมซีรีส์นำเสนอออกมา เชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รับรองว่าจะต้องสนุกในแบบของมันอย่างแน่นอนครับ ฝาก The Ex Morning ด้วยครับ
ครับพี่สิงห์ครับ
ย้ำอีกทีแล้วกันครับผมก็ขอฝากอ่านิยายเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
ว่า
แล้วก็ฝากซีรีส์เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The Ex Morning ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทีมงานทุกคนทั้งพี่พัฒน์ก็ทำนิยายออกมาอย่างเต็มที่
อืม
พี่ฤทธิ์ก็ทำซีรีส์ออกมาอย่างเต็มที่เหมือนกัน เราสองคนก็ทำ character ของเราในเรื่องออกมาเป็นตามตะวันกับปฐพีออกมาอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่าฝากด้วยนะครับ ทั้งนิยายแล้วก็ซีรีส์เลยนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับฝากติดตามด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งกับการโคจรกลับมาเจอกันระหว่าง Krist Singto รวมถึงพี่ฤทธิ์ผู้กำกับของเราด้วยนะครับผมกับนิยายเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The Ex Morning นะครับผมการกลับมาเจอกันครั้งนี้อาจจะมีเรื่องราวดีๆให้เราได้ติดตามต่อไปนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะจ๊ะโอเคลำดับสุดท้ายเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพรวมกันดีกว่านะครับเชิญน้องคิงแมนด้วย